สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็กลับมาพบกันเหมือนอย่างเช่นเคยนะฮะกับผมธนบดีธนเศรษฐานะครับกับรายการคนรักสุขภาพ by Joel 224 นะฮะผลิตภัณฑ์จากธรรมชาตินะฮะเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นของตัวคุณเองและคนที่คุณรักนะครับคุณผู้ชมครับก็ยังมีคำถามถามเข้ามาอย่างเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมจาก เว็บไซต์ทางบริษัทนะฮะเรื่องอาการตกขาวนะถามกันมาเยอะมากเลยจนผมฟังดูแล้วอาการน่าเป็นห่วงครับแสดงว่าผู้คนยังเจ็บไข้ได้ป่วยในอาการของตกขาวนะฮะหลายๆคนนะฮะที่มีอาการอย่างนี้แล้วยังแก้ไม่ได้นะครับจึงถามเข้ามานะครับผมแล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นอาการตกขาวระหว่างตั้งครรภ์นะฮะยิ่ง อันตรายเข้าไปใหญ่หรือว่ายิ่งต้องใส่ใจดูแลมากยิ่งขึ้นนะครับผมจริงๆแล้วอาการตกขาวเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองอย่างนะฮะตกขาวแบบปกติตกขาวแบบปกติก็คือ ไข่เมื่อไม่มีการผสมนะฮะก็จะสลายเป็นตกขาวนะฮะแล้วก็หลังจากนั้น3วันนะฮะเยื่อบุผนังมดลูกก็จะฉีกขาดแล้วก็เป็นประจำเดือนไหลสดๆไปเลยนะฮะก็อาจจะรู้สึกปวดท้องประจำเดือนนิดหน่อยนะฮะเพราะว่า กล้ามเนื้อมดลูกจะบีบรัดตัวเองเพื่อให้เลือดนั้นไหลแต่เพียงที่จำนวนที่จำกัดเอาไว้นะฮะก็ นี่คืออาการของตกขาวแบบปกติหรือ บริเวณ ช่องคลอดหรือบริเวณมดลูกของคุณผู้หญิงเนี่ย จะมีเขาเรียกว่า จะมีการสร้างฮอร์โมนนะฮะหรือของเหลวที่ไหลออกมาแบบธรรมชาติเพื่อที่จะหล่อลื่นมันเป็นนกลไกของธรรมชาติของคุณผู้หญิงอยู่แล้วนะครับและเมื่อมีการตั้งครรภ์นะทั้งสรีระและก็ฮอร์โมนต่างๆที่มีอยู่ก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะอาจจะมีตกขาวแบบว่ามามากบ้างมาน้อยบ้างหรือไม่มาหรืออาจจะมาเยอะกว่าปกตินะครับ อย่างที่ผมกล่าวไปตอนข้างต้นนะฮะ สภาวะของตกขาวแบบปกติก็คือจะเป็นมูกสีขาวขุ่นๆนะหรืออาจจะเป็นสีครีมๆเหมือนแป้งเปียกนะครับอาจจะมีกลิ่นเล็กน้อยแต่ไม่เหม็นนะครับผมอาจจะมีกลิ่นเปรี้ยวๆนะฮะแล้วก็ไม่คันนะฮะนี่คือตกขาวแบบปกตินะครับผมหรือ อาจจะมีมาบ้างบางช่วงบางเวลานะครับนี่คือตกขาวแบบปกติแต่ตกขาวที่ไม่ปกตินะครับจะมีสีเหลืองเข้มบางครั้งเราจะมีความรู้สึกมันเหมือนสีเหมือนนมข้นหรือบางคนที่มีการอักเสบของมดลูกมากๆนะครับผมก็จะมีสีเขียวสีเทาหรือสีน้ำตาลเข้มเลยแล้วก็มีกลิ่นเหม็นมากนะครับแล้วก็จะมีอาการคันร่วมด้วยนะฮะ สาเหตุก็มาจากหลายสาเหตุนะครับ อาจจะมาจากการติดเชื้อราเชื้อไวรัสหรือเชื้อแบคทีเรียนะฮะอาจจะมาได้หลายช่องทางนะฮะอาจจะมาจากการ ร่วมเพศ อาจจะมาจากอวัยวะสืบพันธุ์ของคุณผู้ชายหรืออาจจะมาจากการที่เราตากชุดชั้นในไว้ในร่มผ้าไม่โดนแสงแดดนะครับก็สามารถทำให้ติดเชื้อนี้ได้นะฮะเราเมื่อเราฟังดูแล้วเราก็ควรจะใส่ใจดูแลในเรื่องต่างๆนะครับทีนี้ การแก้ปัญหานะครับตกขาวระหว่างตั้งครรภ์นะครับเมื่อมีปัญหาตกขาวระหว่างตั้งครรภ์นี้ควรรีบปรึกษาแพทย์หรือสูตินารีแพทย์นะครับเพื่อที่จะได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องในการดูแลนะครับผมและในการดูแลขั้นต้นนะครับคุณสุภาพสตรี ก็ควรจะ ทำความสะอาดนะฮะโดยล้างน้ำธรรมดานี่แหละครับไม่ต้องใช้น้ำยาอะไรให้เป็นที่ระคายเคืองเพราะว่าเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียบางชนิดที่อยู่ในร่างกายเราเขาเป็นเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียอย่างดีเป็นชนิดที่ดีเมื่อเขาอาศัยร่างกายเราอยู่เขาจะช่วยกำจัดของเสียให้เราเป็นการทดแทนกันนะฮะเพราะฉะนั้นการล้างทำความสะอาดผมจึงย้ำว่า เหมือนเราล้างหน้านะฮะใช้น้ำสะอาดๆล้างแล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับเช็ดบริเวณนั้นแห้งผมขอเจาะลึกลงไปตรงๆเลยถ้าคุณผู้หญิงถ้าท่านอยู่คนเดียวท่านสามารถใช้พัดลมเป่าให้แห้งนะเราสัมผัสดูแล้วมันแห้งนั่นแหละครับปลอดภัยที่สุดนะฮะแล้วก็ การใส่ชุดชั้นในนะให้เลือกชุดชั้นในที่ ดูว่ามันใส่แล้วรู้สึกสบายผมขอเน้นว่าเป็นคอตตอนนะครับถ้าเป็นคอตตอน 100% มันจะเป็นมิตรเป็นมิตรกับผิวเราแต่ถ้ามีการ ผสมผสานระหว่างคอตตอนกับโพลีเอสเตอร์นะฮะมันก็เหมือนเอาพลาสติกมาห่อหุ้มเอาไว้จะทำให้เกิดการอับชื้นได้ง่ายนะฮะการเลือกก็เลือกดูสักนิดหนึ่งนะฮะเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะครับแล้วก็ สำหรับคุณสุภาพสตรีนะครับที่มีอาการตกขาวระหว่างตั้งครรภ์ผมบอกไปแล้วว่าปรึกษาแพทย์แล้วก็สูตินรีแพทย์นะครับส่วนคุณสุภาพสตรีที่มีอาการตกขาวแบบว่าไม่ปกติ ที่มีอาการอักเสบของมดลูกไม่ เนื่องจากว่าสาเหตุต่างๆนะครับพอขอแนะนำว่า ให้ดูแล เหมือนกับคุณสุภาพสตรีที่ตั้งครรภ์ก็ได้นะฮะแล้วก็พออยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับให้สามารถทานร่วมกับการดูแลของแพทย์นะฮะเมื่อรับคำปรึกษาของแพทย์มาดูแลตัวเองแล้ว แล้วก็ให้ผลิตภัณฑ์นะฮะผลิตภัณฑ์ Joellady นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่สกัดมาจากพืชผักสมุนไพรนะฮะที่มีประโยชน์มากนะครับเราสกัดเป็นอาหารนะครับควบคุมดูแลนะฮะควบคุมการค้นคว้าวิจัยก่อนที่จะผลิตนะฮะโดยระดับนักวิทยาศาสตร์และด็อกเตอร์นะครับผมนะฮะเป็นอาหารสำหรับเซลล์เราป่วยเพราะว่า เราทานอาหารครับเราป่วยส่วนใหญ่นะ 90% เราป่วยเราเจ็บไข้ได้ป่วยเรามีปัญหาเรื่องตกขาวอะไรต่อมีอะไรอย่างเงี้ยพอเคยบรรยายเอาไว้ในเทปก่อนหน้านี้นะฮะปัญหาของตกขาวมันมาจากอาการหนึ่งของคือมดลูกกลางสาเหตุที่มดลูกกลางเพราะว่าเรารับประทานอาหารที่มันมีสารพิษสารเคมีตกค้างเยอะเราทานอาหารของหมักของดองนะครับเราทานน้ำมะพร้าวเยอะเกินไปน้ำมะพร้าวไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับแต่ถ้าเยอะเกินไปสำหรับคุณสุภาพสตรีที่ยังไม่ตั้งครรภ์นะครับก็ค่อนข้างจะเป็นอันตรายสักนิดหนึ่งนะฮะถ้าทานเยอะแต่ถ้า ดื่มแต่พอดีพอดีก็จะไม่เป็นอะไรนะครับ คุณสุภาพสตรีที่มีอาการตกขาวเพราะว่ามดลูกอักเสบพอขอแนะนำเลยครับเนี่ยฮะป่วยเพราะอาหารเพราะฉะนั้นธรรมชาติจึงให้อาหารมาแก้กันนะฮะมันเป็นการแก้ทางกันนะครับ ผลิตภัณฑ์ Joellady สกัดจากพืชผักสมุนไพรที่มีอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์บนโลกใบนี้ธรรมชาตินะฮะจัดสรรไว้อย่างลงตัวแล้วนะฮะเมื่อป่วยเพราะอาหารก็ใช้อาหารแก้ครับ Joellady วันนี้นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยอมรับอย่างมากมายพอขอรับประกันครับเพราะว่าพอได้แนะนำให้กับผู้ป่วยที่มีอาการตกขาวมีการปวดท้องประจำเดือนที่มีอาการมดลูกอักเสบหรือว่าช็อกโกแลตซีสต์นะฮะเมื่อเขารับประทานไปสัก3กล่องนะฮะ อาการดีขึ้นตามลำดับเลยครับ อาการต่างๆที่กล่าวไปข้างต้นนะครับก็ค่อยๆดีขึ้นนะฮะแล้วก็กลับมาเป็นปกตินะฮะสามารถใช้ชีวิตได้ปกติ อาการตกขาวระหว่างตั้งครรภ์ถ้าเราดูแลได้ทันอย่างท่วงทีนะฮะพบแพทย์หรือพบสูตินรีแพทย์อาการเหล่านี้ไม่น่ากลัวเลยครับและเราก็ดูแลตามที่พอได้แนะนำเอาไว้ตอนขั้นต้นนะฮะทำความสะอาดให้ดี ใส่ ชุดชั้นในที่เหมาะกับร่างกายของเราโรค อาการตกขาวระหว่างตั้งครรภ์นั้นไม่น่ากลัวเลยครับผมเดี๋ยวเอาไว้คราวหน้านะครับมีปัญหาใหม่ๆสำหรับคุณผู้หญิงสำหรับเกี่ยวกับเรื่องภาวะเรื่องของมดลูกของคุณผู้หญิงมีการอักเสบหรือมีปัญหาอะไรเข้ามาพอจะกลับมาตอบคำถามให้คลายข้อสงสัยนะครับจะได้ไม่ต้องวิตกกังวลนะฮะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ Joellady นะครับแล้วก็น้ำผลไม้ผสมสมุนไพรเฮิร์บวี่นะครับที่จะช่วยดูแลสุขภาพของคุณผู้หญิงให้กลับมาเป็นปกติได้อย่างหายกังวลใจครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเรามาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ